สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการยานยนต์ นั่นก็คือ Jaecoo J8 รุ่นปี 2026 รถยนต์จากแบรนด์ลูกของ Chery ที่พร้อมจะท้าทายตลาด SUV ระดับพรีเมียมด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น เทคโนโลยีล้ำสมัยและราคาที่เข้าถึงได้ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Jaecoo J8 ที่สะกดทุกสายตาด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ลวดลายตาข่ายที่ดูหรูหรา ไฟหน้าเลดทรงเรียวเฉียบคม และเส้นสายตัวถังที่ชัดเจนให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแต่ยังคงความสง่างาม มีการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก SUV ยุโรปอย่าง Range Rover Velar และ Mercedes-Benz GLC พร้อมด้วยมือจับประตูแบบซ่อนที่ยื่นออกมาเมื่อปลดล็อก เพิ่มความล้ำสมัยให้กับรถคันนี้ ภายในห้องโดยสารของ Jaecoo J8 ก็ไม่แพ้กันด้วยการออกแบบที่เน้นความหรูหราและความสะดวกสบาย แผงหน้าปัดแบบโอบล้อมผู้ขับขี่ หน้าจอคู่ขนาด 12.3 นิ้วสำหรับระบบ Infotainment และแผงหน้าปัดดิจิทัล พร้อมด้วยระบบ Head-Up Display ที่แสดงข้อมูลสำคัญบนกระจกหน้า เบาะนั่งมีฟังก์ชันนวดไฟฟ้าและวัสดุตกแต่งภายในที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม นอกจากนี้ยังมีหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ที่เพิ่มความโปร่งสบายให้กับห้องโดยสาร ในด้านสมรรถนะ Jaecoo J8 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 195 กิโลวัตต์ ประมาณ 261 แรงม้า และแรงบิด 400 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ซึ่งให้ความมั่นใจทั้งในการขับขี่ในเมืองและการผจญภัยนอกเส้นทาง เทคโนโลยีความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Jaecoo J8 โดยมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถและกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ เมื่อพูดถึงราคา Jaecoo J8 มีราคาจำหน่ายในออสเตรเลียเริ่มต้นที่ประมาณ 46,990 ดอลลาร์ออสเตรเลีย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถ SUV ระดับพรีเมียมที่มีอุปกรณ์และเทคโนโลยีครบครันเช่นนี้ เปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Hyundai Santa Fe Kia Sorento และ Mazda CX-80 แล้ว Jaecoo J8 โดดเด่นด้วยการออกแบบที่หรูหรา เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และราคาที่เข้าถึงได้มากกว่า ซึ่งทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่มีความคุ้มค่าและไม่ซ้ำใคร สรุปแล้ว Jaecoo J8 ปี 2026 เป็นรถ SUV ที่รวมเอาความหรูหราสมรรถนะและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่มีความคุ้มค่าและโดดเด่น Jaecoo J8 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ